ผมก็ขอสวัสดีวัยรุ่น Blox Fruits ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่โก้ SoCyber และสำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการปั๊มค่าหัวที่เร็วที่สุดใน patch นี้นะครับผมมาปั๊มยังไงนะครับผมให้มันเร็วเร็วแบบโคตรเร็วเลยนะครับซึ่งเป็นบั๊กของผลประตูนั่นเองนะครับอ่าหรือผล portal นะครับที่ปรับมาใหม่นะครับผมอ่านะก่อนนะครับที่แอดมินจะแก้เราต้องรีบเล่นเลยบอกเลยว่ารีบเล่นเลยนะครับและวันนี้แจกผลมังกรนะครับผมมานะฮะใครที่แบบอยากได้อยู่ห้ามพลาดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมว่าวิธีการปั๊มที่เร็วที่สุดของผลประตูเนี่ยนะครับทีละ ห้าหมื่น นะครับผมทีละ ห้าหมื่น เลยนะฮะทำยังไงถ้าพร้อมแล้วไปรับชมคลิปกันเลยครับผมเอาแล้วครับผมต่อไปเป็นกิจกรรมแจก ไอ ดี นะครับผมกลับมาแล้วนะสำหรับวันนี้นะฮะก็นะเป็นนะ ไอ ดี ผลมังกรนะครับรีวิวตันอะไรตันหมดแล้วมีมงมีหมัดอะไรครบหมดนะครับมีคงมีเคียวนะฮะให้นะครับผมแล้วก็มีนี่ครับผลฟีนิกซ์ผลเลิฟไปให้ด้วยนะครับและก็นะครับนี่สำคัญสุดเลยนะครับกระจกนะครับเอาไปทำเผ่า วี สี่ ต่อเลยนะครับก็ยินดีด้วยนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ที่ได้ไปนะครับผมอ่านะใครไม่ทันก็ไม่ต้องเสียใจนะครับผมไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับพิกกี้ช็อปนะครับผมโอ้โหสุ่มแค่หนึ่งบาทเท่านั้นนะครับผมก็ได้ตึงๆแบบนี้ไปแล้วนะครับผมก็ยินดีด้วยนะครับผมสำหรับน้องผู้โชคดีนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันต่อเลยครับผมเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับวิธีการปั๊มค่าหัวเด็ดๆนะครับอ่านะไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับสำหรับวิธีนี้นะครับบอกเลยเลยว่าอย่างโกงนะเออใช้ผลประตูนะครับผมในการปั๊มนะครับอันดับแรกเลยนะครับเดี๋ยวเราต้องไปรี status ก่อนนะครับจากที่ปกติเนี่ย status ของพี่โก้เนี่ยจะเป็นสายดาบนะครับเอ้ยไม่ใช่สายดาบทุยสายผลนะเออเป็นสายผลนั่นเองนะครับเราต้องมารี status ซะก่อนสำหรับใครที่มี Robux เยอะนะครับผมก็ <laughs> รีกับ Robux ได้เลยนะครับแต่สำหรับพี่โก้นี่ Robux ไม่ค่อยเยอะนะก็เลยต้องแบบนะมารีฟรีอะน้องๆ <laughs> ต้องไปปั๊มตังม่วงอีกนะครับซึ่งเดี๋ยวมาดูวิธีการปั๊มค่าหัวในวันนี้นะครับว่ามันจะเด็ดขนาดไหนสำหรับการปั๊มค่าหัวของพี่โก้นะครับโอเค เริ่มกันเลยดีกว่านะครับมาเริ่มกันที่เรารี status นะครับเป็นสายดาบก่อนนะครับจริงๆสายอะไรก็ได้แหละนะครับแค่ใช้ผลประตูนะโอเคครับจากนั้นนะครับให้เราเดินทางไปยังโลกสามนะครับอ่าหรือว่าทริสซีนั่นเองนะครับโอเคจากนั้นนะครับให้ไปแถวแถวเกาะช็อกโกแลตนะครับอ่าหรือว่าเกาะแถวแถวเกาะบิ๊กมัมอะไรแบบนี้เพื่อที่จะไปยังเกาะใหม่หรือว่าเกาะสุดท้ายที่ จี เอ็ม เพิ่งสร้างมานะครับนี่เป็นเกาะอมยิ้มนะครับประมาณนี้เลยไอเป็นลูกอะไรอะอะไรเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้แล้วนะครับ gingerbread หรือว่าอะไรไม่รู้ สักอย่างหนึ่งนะสักอย่างหนึ่งโอเคเมื่อเรามาถึงตรงนี้นะครับผมอ่าเราก็มายืนบนหินอันนี้เลยนะครับทำไมนะฮะถึงต้องมายืนบนหินอันนี้นะครับ เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวพี่โก้จะบอกนะครับผมว่าทำไมนะฮะเพราะว่าเราจะปั๊มค่าหัวนะครับผมด้วยโปรนะฮะแต่เราไม่ได้ใช้โปรนั่นเองนะครับจากนั้นให้เลือกเซิร์ฟนะครับเซิร์ฟสิงคโปร์นะครับเน้นย้ำว่าเป็นเซิร์ฟสิงคโปร์ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับมายืนที่หินตรงนี้นะครับอ่าเวลาโปรลอยมานะครับผมเราไม่ต้องใช้อะไรมากนะครับรอกด skill V นะครับเพราะว่าโปรเนี่ยมันจะมารวมกันตรงนี้นะครับจากนั้นกด skill V นะครับแค่นี้เองนะครับผมเราก็ได้ค่าหัวง่ายๆเลยเฮ้ยได้ง่ายขนาดนี้เลยคือแบบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับจริงๆนะนี่คือแบบไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้แบบค่าหัวมาฟรีๆแล้วอ่ะเออดีไหมทุกคนโคตรดีนะฮะวิธีการนี้นะฮะโคตรดีบอกเลยนะครับนี่ดูดูรัวๆนะครับผมทำเหมือนเดิมเลยนะฮะ ยืนรอตรงนี้นะครับแล้วก็กระโดดหลังจากนั้นก่อนที่จะเราเราจะเปลี่ยนเซิร์ฟนะก่อนที่เราจะเปลี่ยนเซิร์ฟอ่ะให้เราอ่ารอเนี่ยครับผมรอให้มันแบบ พ้นค่าการต่อสู้ก่อนเนี่ยประมาณนั้นนะครับ เอาแล้วครับสำหรับตัวนี้ก็ง่ายๆนะครับผมเหมือนเดิมนะเปิดผลประตูเข้าไปโอ้โหปิดจ็อบนะฮะง่ายๆโอ้โหดูดิ ได้ทั้งสองคนคือพี่โก้เคยได้สูงสุดนะครับห้าคนนะครับคือแบบห้าหมื่นครั้งเดียวอ่ะห้าหมื่นนะครับแค่ย้ายซื้อไปเสร็จปุ๊บ มันจะมีสถานะนะครับอยู่ในการต่อสู้เนี่ยอยู่ในการต่อสู้ตรงนี้เนี่ยเราอย่าเพิ่งไปนะครับให้ให้ร้อยหายเป็นปกติก่อนแล้วค่อยรีเซิร์ฟนะครับพอหลังจากรีเซิร์ฟไปนะครับเราก็ทำเหมือนเดิมอีกนะครับใช้วิธีการเดิมเลยนะฮะนี่เลยนะครับรอตรงนี้นะครับรอก่อนรอก่อนนะฮะจากนั้นนะครับผมเมื่อมันอยู่นิ่งๆนะครับ skill V มาเรากด skill V นะครับได้นะครับได้เลยนะฮะไม่มีอะไรมากคือเข้าปุ๊บก็คือได้ปั๊บอ่ะเออประมาณนั้นเลยนะฮะคือเร็วแค่ไหนทุกคนโอ้โห หนึ่ง เอ็ม วันเดียวก็เอาอยู่นะฮะวันเดียวเอาอยู่จริงๆนะครับใช้วิธีนี้นะครับแล้วก็วนเซิร์ฟนะฮะไปเรื่อยๆนะครับแต่เดี๋ยวมันมีมากกว่านั้นนะ มันมีมากกว่านั้นนะครับซึ่ง ถามว่าวิธีนี้ยากไหมนะครับผมไม่ยากนะสำหรับพี่โก้แค่มีผลประตูอย่างเดียวจริงๆไม่จำเป็นต้องอัพสายดาบก็ได้แค่อัพสายผลมานะครับส่วนอีกที่หนึ่งเนี่ยครับผมก็เกาะโจรสลัดตรงนี้แนะนำอย่ามานะครับเพราะว่ามีคนมาเฝ้าทำเหมือนเราเนี่ยนะครับจากคลิปที่แล้วพี่โก้ทำมันมีคนมาปั๊มเยอะมากนะครับโอ้โหนี่นะฮะเจอคนปั๊มของจริงเนี่ยโอ้โหดูดิดูดูโอ้โห พี พี อย่างแม่นโอ้โหและดาบเซเบอร์ด้วยนะครับสายดูดนี่ล่าค่าหัวแน่นอนนะครับคนนี้นี่คือแบบผล dark เนี่ยได้รับความนิยมเยอะสุดเลยนะครับในการแบบต่อสู้สายดาบเนี่ยเพราะว่ามันแรงมากมาใช้กับเซเบอร์นี่คือแบบล่าค่าหัวกันรัวๆอันนี้รัวๆจริงๆนะอันนี้พี่โก้ไม่ได้โม้ดูดิโอ้โหนะโดนยิงกับตายน้องๆว่าพี่โก้ตายไหมเนี่ยโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว กด skill ผิดโอเคหนีออกมาก่อนผลประตูทั้งทีอืมจะชกชกไม่ได้ติดเสา โอ้โหจะรอดไหมเนี่ยเราต้องรอดนะฮะจังหวะนี้ออกไปครับโอ้โหโดนตะวมโดนตะวมโอ้โหโดนซะขนาดนี้อือกี่ เอ็ม วะเนี่ยโอ้ไม่รู้กี่ เอ็ม นะฮะโอ้โหแต่เรายังคิ้วนะครับผลประตูนี้บอกได้เลยว่ากินเน้นเน้นเนื้อเนื้อนะครับผมแล้วก็ไปรีตัวแบบชิวๆนะรีตัวแบบชิวๆจริงๆจนแบบอีกฝั่งหัวร้อนเนี่ยนะฮะเจอผลประตูนี่โอเคครับเห็นปะเราออกมาได้นะครับ ซึ่งคนเมื่อกี้เราเจอนะครับผมกับ คนล่าค่าหัว ยี่สิบเอ็ด เอ็ม นะฮะ ยี่สิบเอ็ด เอ็ม ในที่นี้นี่คือโคตรตึงนะตึงของโคตรตึงแล้วนะครับโอเคนะเรามีแค่ไม่กี่ เอ็ม เองเราต้องไปก่อนเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยไปก่อนไหนก็ได้นะครับอ่า teleport ไปนะครับพอสถานะว่างนะครับเราก็รีตัวได้เลยเนี่ยผลประตูมันเกรียนอย่างเงี้ยนี่ไงเห็นป่ะรีตัวได้นะครับจากนั้นก็ไปฟาร์มต่อนะฮะฟาร์มต่อเอาค่าหัวเรื่อยๆนะครับอ่าพอหลังจากเราได้ค่าหัวเรื่อยๆเนี่ยเราได้ค่าหัวเหนือกว่าคนอื่นสักประมาณ สอง เอ็ม หรือว่า สาม เอ็ม ก็ได้นะครับผมก็เดี๋ยวเราค่อยไป พี วี พี กันนะครับตอนนี้เนี่ยเราเริ่มสะสมไปเรื่อยๆถ้าใครที่เสียเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ค่าหัวมาก็ไปเอาค่าหัวคืนด้วยวิธีนี้ได้นะครับจะได้ไม่หัวร้อนนะครับหรือว่าแบบเสียค่าหัวไปแบบฟรีๆนี่ไงนี่ไงมานอนอยู่แล้วนะครับใช้โยรุก็ได้ทดสอบไปหนึ่งทีอ่าพอเราปั๊มได้จริงเนี่ยครับบางบางตัวเนี่ยเขาไม่ได้เปิดไปนะอ่าโอเคเห็นป่ะได้ค่าหัวอีกแล้วโอ้โหชิวๆครับน้องๆโอ้โหได้แบบชิวๆอ่ะโอ้โคตรดีดูดิเอาเลยครับมาต่อไปเดี๋ยวเรากลับมาโลกสองนะครับเราได้ค่าหัวแล้วต่อไปเราไปล่าค่าหัวได้แล้วเพราะว่าค่าหัวของเราเนี่ยมากกว่า สองจุดห้า แล้วนะครับก็มันก็บวก buff ไงนะครับ buff โจมตรงโจมตีอะไรแบบนี้มานะครับคราวนี้เราลุยกันเลยโอ้โหมาเลยมาครับมามามาโอ้โหเขาหนีออกอย่างเดียวเลยนะหนีออกอย่างเดียวเลยจังหวะนี้จะไหวไหมโอ้โหเขาหนีไปเรียบร้อยอ่ะหนีไม่ได้พี่โก้ว่าต้องรอดักอยู่ข้างหน้าแล้วล่ะพี่โก้ก็เลยไม่ใช้ skill V เห็นปะเนี่ยรอดักอยู่แล้วโอ้โห คอมโบลงมาที่เราเพียบนะฮะจังหวะนี้มาเพียบจริงๆนะโอ้โหช่วยไม่ได้มาเอาไปโอ้โหหกพันกว่าอุ้ยโอ้โหเขาเปิดหิมะพอดีเราอยู่ไม่ได้เนี่ย <laughs> เปิดมิติมาอยู่ในมิติแทนเลยแล้วกันตามมาไหมอ่า งานนี้มีหิวเนี่ยมีหิวก็ตามมาอยากได้ก็ตามมา ไม่ ไม่จะไม่ใช่จะตายง่ายๆนะเออก็มาดิมาดิตายง่ายที่ไหนตายง่ายที่ไหนนี่ชกไปนะจังหวะนี้ชกไปก็ชกมาจริงๆพี่โก้น่าจะไปเปลี่ยนเป็นหมัดมังกรนะเล่นเป็นผลประตูนะครับแต่นี่ลืมเนื่องจากเราเล่นผลอื่นเยอะเกินไปช่วงนี้ผลประตูไม่ค่อยได้เล่นนะครับก็ก็เลยแบบไม่ค่อยได้คิวเท่าไหร่เอ้ยโอ้โหโดนรัวๆเลยอืมมัวแต่พูดกับน้องๆอยู่ออกไปครับผมป้าเข้าไป <laughs> อุ้ยเขาสวนมานะโอ้โหเราเกือบแตกนะฮะจังหวะนี้บอกเลยเกือบแตกนะฮะอ่าแต่เราหนีออกมาได้ก่อน มาใต้โลกกันเลยทีเดียวนะครับไม่รู้เขาตามหรือเปล่าเฮ้ยเขาตามเขาตาม ยังไงครับผมจังหวะนี้ยังไง จะไหวหรือเปล่านะครับหมายถึงเราอะไม่ใช่หมายถึงเขาโอเค เราออกมาก่อนครับผมจังหวะนี้ออกมาก่อน ใจเย็นๆวัยรุ่นใจเย็นๆใจเย็นวัยรุ่นยังไงครับผมยังไงเจอกีตาร์มหาปลัยโอ้โหโดนไป สี่พันเก้าร้อย นี้อุ้ยโอ้โหเซิร์ฟมันดีเลยหรือเปล่าทำไมเขาสวนเราเร็วจังของเราพลังยังไปไม่ถึงเลยอุ้ยโอ้โหโดนว่ะโดนว่ะจังหวะนี้เปิดประตูไปอีกทีชกนะ ได้โอกาสชกไปหนึ่งช็อตนะโอ้โหสูสีจริงๆนะฮะบอกเลยว่าเขาเล่นฝีมือนะเป็นคนที่แบบเล่นผลโอ้โหสโนเนี่ยได้โอเคมากเลยนะครับหนึ่งคนเลยถือว่ามือไวอยู่นะน้องคนนี้เนี่ยโอ้โหเอาแล้วเอาแล้วยังไงครับผมมาดิมาดิได้ไหมได้ไหมเจอกีตาร์หน่อยเป็นไง ยังยังยังไม่มีใครไปไหนยังไม่มีใครเป็นไรอวดเข้าไปจังหวะนี้โอ้โหเฮ้ยไม่โดนได้ไง เฮ้ยไม่โดนโอ้โหเป็นไปได้ยังไงทุกคน เฮ้ยน่าจะโดนนะแต่ว่าแบบไม่โดนนะเมื่อกี้ไม่โดนได้ยังไงอ่ะเออจริงๆควรโดนนะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยยังไงครับผมยังไงจังหวะนี้เราเกือบเราเกือบผิดเกือบผิดใจเย็นใจเย็นโอ้โหหลบได้หมดเอ้ยไม่โดนอีกแล้วอ่ะชกดูดิโอ้โหเมื่อกี้แบบชกไม่โดนอีกแล้วอะไรวะเหมือนมันเหมือนแบบเซิร์ฟมันเหลื่อมๆยังไงไม่รู้นะฮะขอผิดก่อนแล้วกันอุ้ยชกผิดอีกแล้วโอ้โหอะไรวะ เริ่มแปลกเลยนะครับอยู่ไม่ได้แล้วเราไปดีกว่าเนี่ยฮะไปดีกว่าเนี่ยตามมาถ้านายอยากตามก็ตามมา อ่าเดี๋ยวเจอเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนนั่นไงนั่นไงอุ้ยโอ้โหพัดเรามาไกลพัดเรามาไกลจังหวะนี้นายจะรอดหรอนายจะรอดเหรออุ้ยโอ้โหโดนโดนเปิดประตูครับจังหวะนี้แปลงร่างมาครับ หิวเลือดนะครับจังหวะนี้ รอจังหวะสวยๆนะครับเข้าปึ๊บเรียบร้อยครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บกีตาร์ครับอ่าออกไม่ได้จังหวะนี้เรียบร้อยไปหวันครับเอาเลยครับสำหรับการปั๊มก็ประมาณนี้นะครับหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ